ต้องมีชีวิตเพื่อเติมเต็มกัน แต่มีความฝันร่วมกันบางอย่าง
ต่างมีความคิดตัวตน บนความแตกต่างล้อมรวมให้เกิดเป็นสีสัน
ประหนึ่งสายรุ้งถักทอเลื่อมลายและสีพางพายอยู่เคียงข้างกัน โลกจะดีดังฝัน เมื่อมีความรักความเข้าใจ สิทธิเสียงเรานั้นมีเท่าเทียมกันทุกคน ไม่แบ่งชั้นชนไม่เอาเปรียบใคร เรามีเรื่องที่ต้องเรียน
โอ้ย
เป็นอะไรคะคุณครูฟ้าเพ้อดังเชียร์
คือ ฟ้ากำลังตัดสินใจทำเรื่องสำคัญบางอย่างอยู่อะ
พี่ว่าไม่นิดแล้วมั้งดูหน้าดิ มีอะไร
พี่น้ำ พี่น้ำจำเรื่องปลาปีนต้นไม้แข่งกับลิงที่แม่เคยเล่าให้เราฟังตอนเด็กๆได้ไหม
อืม จำได้
ฟ้าคิดมาสักพักแล้วแหละ ตั้งแต่เทอมที่แล้วที่ฟ้าเป็นครูประจำชั้นที่ต้องประเมินให้คะแนนเด็กในชั้นใช่ไหมทีเนี้ยเราก็ต้องประเมินเด็กเก่งเนี่ยไปอยู่ห้อง gifted ส่วนเด็กที่มีความสามารถด้านอื่นนะ ก็ต้องไปอยู่ห้องธรรมดาแทนนะ
แต่ว่าโรงเรียนอื่นเขาก็ทำแบบนี้กันไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่ แต่อย่าลืมนะพี่น้ำเด็กทุกคนเนี่ยคือเขามีความสามารถเขามีความเก่งเฉพาะตัว แต่ทำไมผู้ใหญ่อะถึงชอบสนับสนุนเด็กที่เก่งแต่ในเรื่องวิชาการ
อันนี้พี่ก็เห็นด้วยนะ แต่ว่าโรงเรียนเนี้ยอยากเป็นครูมาตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ
มันก็ใช่อะนะ แต่ ถ้าจะเป็นครูทั้งทีเนี่ย เราก็จะต้องเป็นครู ที่ไม่สอนให้ลิงไปว่ายน้ำหรือว่าปลาไปปีนต้นไม้เพราะถ้ามันทำอย่างเงี้ยมันก็เท่ากับมันไม่โอเคอะนึกออกไหม
โหไม่โอเค คุณครูคืออยากเปลี่ยนโลกเหรอคะแล้วยังไงคะทำไงต่อ
ฟ้าว่า ฟ้าจะเริ่มความฝันครั้งใหม่ของตัวเอง กับโรงเรียนประถม ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละ นี่ มีอะไรจะให้ดู อย่าตกตะลึงเพราะนี่คือ ฝีมือของจิตรกรเอกที่เก่งที่สุดในบ้าน
ไม่ได้สอนวาดรูปใช่ไหมเนี่ย
ไม่นะเขายังไม่ได้บอกให้ไปสอนนะ
เอออย่าสอนเลยพี่ว่า
เอาทำไมอ่ะ
<laughs> อ่ะ เลือกได้ยังว่าจะเป็นลิงหรือเป็นปลาฮะ
คือถ้าเป็น คนเก่งโปรแกรมเมอร์อย่างพี่น้ำเนี่ยนะ ฟ้าก็คงอยากจะเป็นลิงแต่ว่าตอนนี้ขอเป็นน้องลิงไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้ยไม่ไหว นี่พี่ว่านะไม่ต้องเป็นหรอกทั้งลิงทั้งปลาเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เอาที่พูดจริงอ่ะดูอย่างพี่นะโอเคพี่ชอบเลขพี่ทำเลขได้ดี
อืม
แต่พี่ก็เดินไม่ได้ ส่วนฟ้าเองเนี่ยไม่ชอบเลขวาดรูปก็ไม่ได้ แต่ก็ทำให้คนที่อยู่รอบข้างเนี่ยมีความสุขมีเสียงหัวเราะมีรอยยิ้มเห็นปะ ไม่ต้องอิจฉากันหรอกก็เหมือนที่แม่เคยบอกเราไงว่าให้เป็นตัวของตัวเองและเป็นแบบเราให้ดีที่สุดแต่เวลาแม่พูดแบบนี้ทีไรใครก็ไม่รู้ก็จะชอบบอกว่าหนูอยากเป็นลิง หนูอยากเป็นลิง
ไม่ใช่ไม่ได้ทำเสียงอย่างนั้นทำอย่างนี้ อยากเป็นลิงอะหนูอยากเป็นลิงอะ
ฉันละสงสารเด็กที่เธอจะไปสอนจริงๆเลยอะ
จะไปไหนกลับมาก่อนมาหาลิงก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อครูฟ้านะคะวันนี้มาสอนเป็นวันแรกค่ะ
คุณครูฟ้าเหรอคะเชิญด้านในเลยค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะเชิญเลยค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนเด็กๆ
ใช่ครูประจำชั้นที่จะมาแทนครูอำนาจหรือเปล่า
ไม่น่าใช่นะ ดูแปลกๆสงสัยเข้าผิดห้องชัวร์
เฮ้ย คิดแล้วมันก็น่าน้อยใจเนาะเด็กๆห้องนี้เนี่ยไม่มีใครทักทายครูเลยสักคนเดียว สวัสดีจ้ะ ชื่อครูฟ้า จะมาเป็นครูประจำชั้นห้องป สี่ทับห้าของพวกเรา แล้วหนูล่ะชื่ออะไรลูก
ผมชื่อกล้าครับ
อืมกล้า กล้ารู้ไหมว่าครูเนี่ยน้อยใจมากเลย เพื่อนๆกล้าไม่มีใครคุยกับครูสักคนเดียว เอางี้ งั้นวันนี้ ครูให้กล้าสอนแทนครูหนึ่งวันโอเค
ครูคะ กล้าเขาขี้อายสอนไม่ได้หรอกค่ะ
สั่นเลยครูล้อเล่นครูล้อเล่นเดี๋ยวครูสอนเองจ้าใจเย็นๆเอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าวันนี้นะคะเป็นวันแรกที่ครูมาสอนใช่ไหมเราอย่าเพิ่งเรียนอะไรกันที่มันแบบซีเรียสเลยเรามาเล่นเกมกันดีกว่า เกมที่ครูจะเล่นมีชื่อว่าเกมวันครู
วันครู
อ้าวเด็กๆพูดกันได้เหรอเนี่ย โหเพิ่งได้ยินเสียงนะเนี่ยใช่แล้วเกมนี้มีชื่อว่าเกมวันครู กติกาก็ง่ายมากแค่เรามาสลับตำแหน่งกัน
ยังไงอะคะหนูไม่ค่อยเข้าใจเลย
ก็แค่ ครูไปเป็นนักเรียนแล้วก็นักเรียน มาเป็นครู
และครูจะให้พวกเราสอนอะไรล่ะครับ
อืม
แล้วมีกติกาในการเล่นไหมคะครู
แน่นอนเกมทุกเกมมันก็ต้องมีกฎนะคะแต่กฎของเราเนี่ยมีทั้งหมดสามข้อด้วยกันข้อแรกตั้งใจฟังให้ดีจะต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ข้อที่สองคือจะต้องเป็นเรื่องที่ไม่โกหกไม่ทำร้ายแล้วก็ไม่ล้อเลียนคนอื่น ส่วนข้อสุดท้าย เรื่องนี้จะต้องเป็นเรื่องที่มีประโยชน์กับใครบางคน
ทำจะได้คะแนนเพิ่มหรือเปล่าครับ
เรื่องคะแนนเนี่ยแต่ขอครูคนสวยคิดดูก่อนนะแต่เรื่องรางวัลเนี่ยมีแน่นอนและเด็ดมากด้วย หลังจากเล่นเกมนี้จบเนี่ยนะ มันจะมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่ที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน รับรองว่ามันเด็ดยิ่งกว่าเวทมนต์ของแฮร์รี่พอตเตอร์ซะอีก
นี่เราว่ามาตั้งชื่อกลุ่มก่อนไหม
ต้องมีด้วยเหรอ อยากจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่ก็แล้วกัน
ที่ไม่อยากตั้งชื่อกลุ่มอ่ะก็เพราะนึกชื่อเจ๋งๆไม่ออกใช่ไหมล่ะ
หยุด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  ทุกคนเอาเวลาที่เถียงกันเนี่ยมาตั้งชื่อกลุ่มกันก่อนนะ แต่เราว่าก็น่าสนุกดีนะพวกเราอ่ะเป็นแก๊งนักสืบเลยคอยติดตามแล้วก็ค้นหาเรื่องราวสนุกสนุกมาเล่าให้เพื่อนฟัง แถมยังได้เป็นครูหนึ่งวันด้วยนะ <coughs> เงียบๆหน่อยนักเรียนถ้าใครไม่ตั้งใจฟังครูนะเดี๋ยวครูจะสั่งให้กลายเป็นหนูเลย เอ็กซ์เพรสโตพราโตโน
นึกอะไรออกอย่างนึง เรามาตั้งชื่อกลุ่มให้เป็นสิ่งที่อยู่บนท้องฟ้ากันดีไหมจะได้เข้ากับชื่อครูฟ้าไงเห็นไหมแล้วก้าล่ะอยากตั้งชื่อกลุ่มว่าอะไร
ถ้าอยากได้ชื่อเกี่ยวกับท้องฟ้า เราว่าชื่อสายรุ้งดีไหม สีสวยเหมือนเสื้อผ้าของครูฟ้าเลย
เฮ้ย ดีอ่ะชอบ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 ซื้อไหมพวกเรา
อีกอย่างเราว่าสีไม่ซ้ำกันด้วยนะ เหมือนพวกเราไง ที่ไม่มีใครเหมือนกันสักคน
ดีนะดี
ดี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 
ทำไมไม่ตั้งชื่อนักสืบสายรุ้งไปเลยล่ะ
เออคิดดีก็คิดได้นี่นาถ้ามาช่วยตั้งแต่แรกอ่ะก็จบแล้ว
เออใช่ ดีมากเลย
Hi Hi สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
เราชื่อตามนี้เลยเด็กหญิงฟ้านะ วันครูครั้งแรกของห้องป .สี่ ทับห้าเนี่ยเรามีความรู้สึกแบบตื่นเต้นมากๆอยากจะฟังเรื่องราวเจ๋งๆจากกลุ่มนักสืบสายรุ้งแล้วแหละ และตอนนี้ขอพบกับ คุณครู กล้าขอเสียงปรบมือหน่อย มาแล้ว ไป
สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากกลุ่มนักสืบสายรุ้ง
โอ้โห วันนี้นี่ครูกล้านี่กล้าสมชื่อจริงๆเลยนะที่ออกมาเป็นคนแรกเก่งมากๆเลยนี่คือตัวแทนคนแรกของกลุ่มนักสืบสายรุ้งนะเอาพวกเราเอาใจช่วยคุณครูกล้าหน่อยตบมือดังๆเลยเราจะบอกว่าถือว่าคุณครูกล้าเนี่ยนะกล้ามากๆเลยที่ออกมาเล่าเรื่องเป็นคนแรกเพราะฉะนั้นเราต้องตั้งใจฟังแล้วก็ให้กำลังใจเพื่อนด้วยนะโอเค
เพื่อนๆรู้ไหม มีเรื่องหนึ่ง ที่พวกเราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนเลย มีผมคนเดียวในโรงเรียนที่รู้เรื่องนี้ ลุงพาโลงไม่ได้ชื่อพาโลงนะ เขามีชื่อเรียกเหมือนพวกเรานี่แหละ เขาชื่อลุงทอง
เอ๊ะเดี๋ยวนะความจริงแล้วเนี่ย ลุงควรจะเป็นคนมาบอกเราเองนะแต่เนี่ยกล้าเป็นคนมาบอกเรา มันมีความน่าสนใจยังไงเหรอกล้า
ที่ผมเล่าเพราะผมรู้ว่าลุงทอง เป็นคนพูดไม่เก่ง แต่จริงๆลุงทองยังช่วยพวกเรา หลายๆอย่าง
อืม
ที่พวกเราไม่เคยรู้ ผมเห็นน้องชั้นป สอง ผู้ปกครองมารับช้า ลุงทองเป็นเป็นคนเข้าไปนั่งเป็นเพื่อนจนแม่มารับ หรือในบางครั้งถนนในโรงเรียนสกปรกลุงทองเป็นคนเอาไม้กวาดมากวาดอยู่เรื่อย
แล้วทำไมเธอถึงรู้เรื่องนี้ล่ะ
เพราะผมคิดว่าลุงน่าจะมีชื่อ เพราะพวกเรายังมีชื่อเลย ผมเลยไปถามลุง เพราะอยากให้ทุกคนเรียกชื่อเพราะๆของลุงแบบพวกเราบ้าง ขอบคุณครับ
โอ้ตบมือหน่อย เราเนี่ยจะบอกว่า พวกเราทุกคนเนี่ยต่างมีตัวตน และมีชื่อที่ทำให้เราเนี่ยแตกต่างจากคนอื่น เราจะรู้สึกดีขนาดไหนถ้ามีคนเดินมาเราจำชื่อเราได้จำเอาไว้นะทุกคน
แต่มีความฝันร่วม
ต่างมีความคิดตัวตน บน
เอ้าผอยังไม่กลับหรอครับ
อ้าวพี่ทองยังครับเดี๋ยวใกล้จะเสร็จแล้วอีกแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับ
นี่ผอหรือช่างซ่อมครับเนี่ยโถให้คนอื่นซ่อมก็ได้ครับผมก็อยู่ไม่เห็นจะต้องมาทำเองเลยครับ
ซ่อมได้แป๊บเดียวเองครับใกล้เสร็จแล้วครับ
เออ ผอครับ วันนี้แปลกๆนะครับเด็กๆเนี่ยนะครับพากันเรียกผมลุงทองลุงทองกันทั้งวันเลย เล่นเอาซะผมเขินเลยครับ
เอาไม่ดีหรอกครับ พี่ทองเนี่ยอยู่มาตั้งสิบปีคนเพิ่งรู้ว่าพี่ชื่อทองไงนั่นแหละดีแล้วครับ <laughs> ผมสังเกตอยู่อย่างนะตั้งแต่ห้องป สี่ทับห้านี่มีคุณครูคนใหม่เข้ามาเนี่ย ห้องคลึกครื้นน่าดูเลยผมชักอยากสงสัยแอบไปดูว่าเขาสอนอะไรกันครับ
เออก็ดีนะครับ แต่ว่าวางเก้าอี้ตัวนี้เลยนะครับนะแล้วก็ทิ้งไว้ให้ผมซ่อมต่อก็ได้ครับเพราะว่าตอนนี้มันก็เย็นมากแล้วครับ
ไม่เป็นไรพี่ทองกลับเย็นหน่อยก็ดีเผื่อนักสืบสายรุ้งเนี่ยเขาจะมาสืบผมบ้างผมจะได้ดังเหมือนพี่ทองไง
พอเล่นก็ผมเขินเลย
อ่า
น้ำเขียวนะครับ
น้ำเขียวนะคะ
ขอบคุณค่ะ เอาน้ำแดงด้วยเอาเอาน้ำส้มน้ำแดงโอเค เอาน้ำส้มสองแก้วน้ำแดงสองแก้ว
ได้จ้าเจ้าป๊อก ตักน้ำแข็งให้แม่สี่แก้วครับ นี่เจ้าป๊อกลูกชายป้าเอง
เรียนอยู่ชั้นอะไรอ่ะ แล้ววันนี้ไม่ไปโรงเรียนเหรอ
เราอยู่ชั้นป สี่น่ะแต่ว่าเราเรียนการศึกษานอกโรงเรียนนะ
โห อยู่ชั้นป สี่เหมือนพวกเราเลย ดีเนาะการบ้านน่าจะน้อยกว่าพวกเรา
การบ้านก็เยอะนะ หนังสือบางเล่มอ่ะ ป้าก็ไม่รู้จะไปซื้อที่ไหนถ้าพวกหนูมีสมุดหนังสืออะไรดีๆอ่ะ ก็แบ่งให้ป๊อกมันได้นะ
ได้ค่ะ เอาหนังสือมาก่อนที่สอบกับไม้บรรทัดแล้วเวลาจะสอนจะได้สอนนี่หนังสือวิทยาศาสตร์เราเอาดินสอ
พวกเราอ่ะเอาหนังสือแล้วก็มีดินสอแล้วก็สมุด อ๋อ แล้วก็มีเสื้อผ้าของเราด้วยนะเราว่าบล็อกน่าจะใส่ได้
ใช่
ขอบคุณมากๆเลยนะ เดี๋ยวรอเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวเรามา
เออเอออ้าว
ไปไหนของเขาอ่ะ
หรือว่าไม่ชอบของที่เราเอามาให้อ่ะ
พวกเราอ่ะก็ไม่ได้ถามป๊อกก่อนด้วยว่าป๊อกอยากได้อะไรไหม
ใช่ใช่
เออใช่ใช่
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย อ่ะเราให้ไม่คิดเงินนะ นี่คือน้ำหวานกับน้ำส้มที่พวกเธอชอบไง
เอ้ยไม่ต้องก็ได้นะป๊อกเดี๋ยวป้าแป้นว่าเอานะ
แม่ไม่ว่าหรอก เออแต่ว่าอาทิตย์หน้าเราไม่ได้มาขายที่นี่แล้วนะ
อ้าวทำไมล่ะป๊อก
แม่บอกว่าเทศกิจเขาไม่ให้มาขายที่นี่แล้วอ่ะเขาบอกว่ามันเกะกะ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ก็คงหาที่ขายใหม่ได้ยังไงก็ขอบคุณนะที่เอาหนังสือมาให้ แล้วก็ขอบคุณนะที่มาช่วยซื้อของร้านเรา ไว้คงได้เจอกันอีกนะ
นี่คงเป็นแก้วสุดท้ายแล้วแหละ
ใช่
อืมเรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เอง แล้วกล้าคิดจะช่วยเหลือป๊อกยังไงหรอ
คือบ้านผมขายอาหารตามสั่งครับ ผมลองถามพ่อว่าให้ป้าแป้นมาตั้งร้านข้างๆร้านเราได้ไหม แต่พ่อบอกว่าร้านนี้เช่ากับเพื่อนอีกคน
อื
ไม่แน่ใจว่าเขาจะอนุญาตไหม
ม เราเพื่อนๆคนอื่นเขาว่ายังไงกันบ้างอะ
บอสจะขอเงินตามมาช่วย แต่ผมว่าป๊อกคงอึดอัด ขนาดเราให้แค่หนังสือกับของเล็กๆน้อยๆ ป๊อกยังเอาน้ำหวานมาตอบแทน ผมเข้าใจป๊อกนะครับ บ้านผมก็ไม่ค่อยมีเงิน แต่ผมก็ไม่อยากรับอะไรฟรีๆเหมือนกัน
ใช่กล้าพูดถูกแล้ว มันน่าภูมิใจมากๆเลยนะถ้าเราสามารถช่วยเหลือตัวเองได้แต่ครูอยากบอกว่าสิ่งที่กล้าทำเนี่ยก็เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจเหมือนกัน การที่กล้ากล้าที่จะบอกคนอื่นให้ช่วยเหลือเพื่อนเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยรู้ไหม
แต่ตอนนี้ไม่รู้จะช่วยยังไงแล้วครับ
ตอนนี้กล้าสบายใจได้เลยนะ เดี๋ยวครูเนี่ยจะหาวิธีช่วยเหลือป๊อกกับคุณแม่เองไม่ต้องห่วง
นั่นป้าแป้นหรือเปล่าอ่ะ
เฮ้ยนั่นป้าแป้น สวัสดีค่ะป้าแป้น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ร้านมีขนมไทยขายเยอะจังเลย ดี ดีใจมากเลยที่ได้เจอกันอีก
ป้าก็ดีใจเหมือนกัน นึกว่าจะไม่มีที่ขายของซะแล้ว
สวัสดีป๊อก เราดีใจด้วยนะ ไม่ได้เจอกันตั้งหลายเดือนเลย
เราก็ดีใจนะ กว่าจะได้มาขายที่เนี่ย แม่ก็ต้องฝึกทำขนมไทยอยู่นานเลย
งั้นวันนี้อ่ะ ป้าเลี้ยงขนมพวกหนูเอง ไปนั่งรอเลยจ้ะ เดี๋ยวป้าให้เจ้าปอเอาขนมไปให้ ถ้าไม่อร่อยอ่ะก็บอกกันได้นะ
โอเคค่ะ
อ่านี่มาแล้วนี่
แบ่งกัน
เป็นไง น่ากินไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
แม่เราตั้งใจทำมากเลยนะ เพราะว่าแม่ไม่เคยทำขนมไทยมาก่อน สูตรก็ทดลองอยู่นานมากๆเลย
เออแล้วป้าแป้นทำยังไงถึงได้มาขายขนมไทยในโรงเรียนนี้ได้ล่ะ
ครูฟ้าติดต่อมาหาแม่น่ะ เห็นว่าได้ที่อยู่มาจากลุงทอง บ้านลุงทองก็อยู่ใกล้กับบ้านเราด้วย แต่ว่า ครูฟ้าก็บอกอีกนะว่า ต้องพยายามนะ ถ้าทำขนมไทยไม่อร่อยอ่ะ ก็จะ ไม่รู้จะช่วยยังไง
ใช่ใช่ เพราะเราเคยบอกถ้าจะขายของในโรงเรียนได้ฝีมือต้องดีจริง
ๆ อืมอร่อยอ่ะร้อยผ่านเลย
เฮ้ยจริงดิ
ยังไงก็ขอบคุณพวกเธอมากเลยนะ หนังสือที่ให้มาเนี่ย เราก็ได้ใช้เรียนจริงๆ เรายังแบ่งให้เพื่อนของเราด้วยนะ
ป๊อกไม่กินขนมกับพวกเราสิ
เออไม่ไหวแล้วอะ คือ แม่เราให้เราเป็นหนูทดลองกินขนมทุกวันเลย เนี่ยกินจนน่าจะเป็นขนมตาลอยู่แล้วเนี่ย กินต่อเลย